สวัสดีครับท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็น วิดีโอนี้ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ผมจะ นำพูดถึงเรื่องนะครับ ก่อนที่จะท่อง ก่อนที่จะพูดให้ฟังก่อนที่จะท่องอะไรเนี่ยคาถาบูชาดวงชะตานะครับ ในตำรานี้เขียนไว้ว่าดวงชาตานะครับ สมัยนี้ สมัยใหม่นี้เขาเรียกว่าชะตาใช่ไหมครับ นะ เรียกเร็วๆจะเป็นกลายเป็นชาตาชาตาชาตาชะตานะ ดวงชะตานะ ปัจจุบันในยุคสมัยใหม่จะเรียกว่า ชะตานะครับ ในยุคก่อนๆอาจอาจจะ อะไรนะพูดจาแบบว่าไพเราะนะครับนะ ไพเราะนะครับก็เลยต้องพูดว่าชาตานะครับ คาถาบู คาถาบูชาดวงชาตาเนี่ยผมไม่รู้นะครับอันนี้จะจริงหรือไม่จริงก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม นะวันนี้ผมจะไปท่องเนี่ย ท่องให้ฟังเนี่ยผมจะบอกว่า เขาเขียนไว้ว่านะครับ ปัจจุบันนะ นิยมการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสัก การะบูสักการะบูชานะเอาไว้สำหรับสักการะบูชาเรียกกันว่า ดวงพิชัยสงคราม หรือมิฉะนั้นก็เอาดวงชะตาบรรจุไว้ ในฐานพระ นะ เมื่อจะบูชาดวงชะตาพึงว่าคาถานี้เพื่อจะได้ เกิดลาภสักการะ เป็นสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เลิศล้นดีนักแลนะประมาณนี้นะ ที่เขาเขียนไว้นะฮะ ส่วนคาถานี้ผมจะท่องให้ฟังนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคลหะ จะเทวานังสุริยันจะปะมุญจทะสสิภุโมจะเทวานังวุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภัง โสโลลาหู เกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโลคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทา เอสัพเพเทวามังปลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมนะ ไม่รู้ว่าท่องถูกหรือเปล่านะผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมท่องถูกหรือท่องผิดอ่านถูกหรืออ่านผิดผมก็ไม่รู้นะครับผมนะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กับ วิดีโอของผมคลิปของผมด้วยนะครับผม จะได้มีเรื่องราวดีๆนะครับ มาเผยแผ่นะครับมาเผยแผ่ให้ทุกคนได้รับรู้เรียนรู้กันต่อไปนะครับผมวันนี้ สำหรับช่องพระนิพพานของผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม